ทางพระภิกษุและก็สามเณรจำนวนทั้งสิ้นกว่า 45 รูปครับ ขออภัยนะครับ 405 รูป ในเขตอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เข้าสอบธรรมสนามหลวง ระดับธรรมนักธรรมชั้นตรี ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ สนามสอบวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีครับ เมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา พระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ จังหวัดปทุมธานี เป็นประธานกรรมการเปิดสอบธรรมสนามหลวง ในระดับนักธรรมชั้นตรี โดยมีพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์ อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ถวายการต้อนรับ ณ สนามสอบวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีคณะสงฆ์ในเขตอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมสอบจำนวนทั้งสิ้น 405 รูป และก่อนทำการสอบคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายปากกาเพื่อให้พระภิกษุสามเณรได้ใช้ทำข้อสอบด้วยสำหรับการทำข้อสอบนะครับหรือการสอบสนามหลวงในระดับชั้นนักธรรมตรี ประจำปีพุทธศักราช 2565 กำหนดระยะเวลาของการสอบตั้งแต่วันที่ 4-7 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยมีทั้งสิ้นจำนวน 4 วิชาครับได้แก่ 1. วิชาแต่งกระทู้ธรรมขอไปนะครับ 1. วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมครับ 2. วิชาธรรมวิภาค 3. วิชาพุทธประวัติ 4. วิชาวินัยมุข โดยในวันที่ 10-13 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ จะเป็นการสอบนักธรรมระดับชั้นโทและชั้นเอก ส่วนในวันที่ 15 พฤศจิกายน จะเป็นการสอบธรรมศึกษาชั้นตรี โทและเอก ในโอกาสนี้เจ้าคณะอำเภอคลองหลวงได้อ่านคำปราศัยของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์แม่กองธรรมสนามหลวงโดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าการสอบธรรมสนามหลวงทำให้ตระหนักถึงความสามัคคีธรรมของบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่มีส่วนร่วมสนับสนุนการสอบธรรมสนามหลวงและร่วมกันรักษาธรรมเนียมปฏิบัติที่บุรพาจารย์ได้ริเริ่มไว้เป็นแบบอย่างทำให้การศึกษาพระปริยัติธรรมสามารถดำรงอยู่และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และในวันนี้ครับบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์นะครับของผู้แทนพระภิกษุที่เข้าร่วมสอบธรรมสนามหลวงในระดับนักธรรมชั้นตรีในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันครับ
การศึกษานักธรรมชั้นตรีวันนี้มาสอบกระทู้ธรรม แต่ที่เราได้รับการศึกษามานั่นมี4แบบด้วยกัน4วิชา คือวิชาธรรมะเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็วิชาพุทธประวัติเป็นประวัติของพระพุทธเจ้า และอีกวิชาหนึ่งซึ่งสำคัญมากสำหรับพระวินัย เป็นศีล227 ข้อที่เราต้องพึงปฏิบัติครับนักธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราเนี่ยละชั่วทำความดี พระพุทธเจ้าจะแยกออกเป็น หมวดหมวดไป อย่างหมวด2เราเรียกว่าทุกกะก็คือมีอยู่2ข้อ อย่างเช่นสติ กับสัมปชัญญะ สติก็หมายถึงความระลึกได้ สัมปชัญญะก็หมายถึงความรู้ตัวเรา เป็นเบื้องต้นอันนี้จำเป็นมากเลยสำหรับพระที่จะต้องศึกษา เพราะว่าถ้าพระไม่ศึกษาแล้วพระก็ไม่มีความรู้ มาบวชแล้วก็ไม่ได้อะไร ก็คิดว่าการศึกษาเนี่ยทำให้เราเนี่ยแยกแยะออกว่าอันนี้ดี อันนี้ชั่ว อันนี้ควรทำ อันนี้ไม่ควรทำครับ วันนี้ที่เห็น เพื่อนๆที่มาสอบกันในวันนี้ผมก็ดีใจที่ว่าทุกคนเนี่ย ได้มา บวชกัน ทำให้เราเนี่ยสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไป
อ๋อก็ในแต่ละวันหลังจากการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยครับก็จะแบ่งเวลาเจียดเวลามาเวลาพัก ก็จะมีการมานั่งจำหัวข้อธรรมะอะไรอย่างงี้ครับ ส่วนใหญ่ในเวลาพักก็จะมีสัก10 10-15 นาทีมา นั่งจำวันละนิดวันละหน่อยครับแล้วก็จำเฉพาะหัวข้อแล้วถ้าจำตัว คีย์สำคัญได้เดี๋ยวตัวเนื้อหาก็จะตามมาครับอ๋อสิ่งที่ได้รับจากการศึกษาหัวข้อธรรมต่างๆเหรอครับก็ จะมีส่วนใหญ่เวลาเราศึกษามาแล้วเราจะเอาอาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับในชีวิตประจำวันของเราครับอย่างเช่น อย่างหัวข้อธรรมที่หลวงพี่ได้ศึกษามานะครับอย่าง บุญนำพาสุขมาให้ใน เวลาสิ้นชีวิตนะครับ ซึ่งมันจะไปตรงกับคำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอะไรอย่างงี้ครับก็เวลาเราทำบุญงี้ก็ทำให้เรามีสุคติเป็นที่ไปอะไรประมาณนี้ครับตอนแรกจินตนาการว่าจะได้มาปฏิบัติธรรมอย่างเดียวแต่ว่าพอได้มามีการศึกษามีการ ศึกษาแบบเต็มที่แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้รู้ว่าเราต้องทั้งปฏิบัติธรรมแล้วก็ศึกษาธรรมะไปด้วยทำให้เรามีความรู้ในหลักธรรมในการปฏิบัติ ต่อไปด้วยครับ